อะไรของมึงวะเนี่ย คนได้ยินไหม มีคนวิ่งผ่านใต้ห้างนะครับ อะไรกันวะ ทุกคนผมคิดว่าคงจะไม่ใช่คนนะ ได้ยินไหม วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเนี่ยไปเข้าป่ากันนะครับระหว่างทางที่ผมได้เดินทางมานะครับพี่ๆผมก็ได้เจอกับ ไผ่ต้นหนึ่งนะครับซึ่งดูลักษณะแล้วคล้ายๆจะมีรถด่วนนะครับพี่ๆเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนรถด่วนเนี่ยขึ้นมาอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับพี่ๆรถด่วนบางคนอาจจะรู้นะครับแต่บางคนไม่รู้นะครับลักษณะของรถด่วนเนี่ยจะออกเหมือนคล้ายๆหนอนพวกนี้กระดึบกระดึบนะครับ ตัวลำตัวของมันเนี่ยจะออกสีนวลๆนะครับพี่ๆ ดังนั้นแล้ววันนี้ผมเจอแล้วผมตัดไผ่ เพื่อที่จะดูนะครับว่าจะเจอรถด่วนหรือเปล่านะครับผลปรากฏว่าผมไม่เจอนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางมาต่อนะครับ แล้วได้มาพักที่ห้างที่ผมเคยนอนประจำนะครับ ใต้ห้างของเราก็เต็มไปด้วย บรรยากาศที่สดชื่นเลยนะครับพี่ๆเนื่องจากว่าฝนเนี่ยเพิ่งจะหยุดตกนะครับบรรยากาศใต้ห้างค่อนข้างดีดีมากๆเลย perfect มากๆเลยบันดุบันไดพวกนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ในการขึ้นหรือไม่ก็ปีนห้างครั้งนี้นะครับนะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงบน ห้างแล้วนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเองก็จะ ผูกเปลแล้วก็ ก่อไฟหรือเปล่าเพื่อไล่ยุงไล่แมลงหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะ มานอนพิสูจน์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวพวกนี้หรือเปล่าเพราะว่าทุกครั้งที่ผมมานอนเนี่ยผมมักจะเจอกับเหตุการณ์ที่ร้ายๆหรือไม่ก็น่ากลัวหรือไม่ก็เหตุการณ์ที่แบบไม่อยากจะ เจอแต่ว่ามันก็ต้องเจอนะครับพี่ๆเนาะอ่ะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเองก็จะ ผูกเปลแล้วก็ก่อไฟหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ พี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมเนี่ยผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนี้ที่ผมผูกเปลนะครับพี่ๆผมได้ยินเสียงมีเหมือนมีคนเนี่ยตะโกน ร้องดังมาฝั่งนู้นนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าใครมาร้องเรียกหากันนะ ค่อนข้างที่จะดังเลยดังวู้ฝั่งนู้นนะ อ่ะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นใครนะอาจจะเป็นพวกเที่ยวป่าพวกนี้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนหลงทางพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมเองก็จะดื่มน้ำดื่มท่าแล้วก็จะอยู่แบบเงียบๆไปก่อนนะเดี๋ยวเรื่องการก่อไฟเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวก่อไฟก็ มีคนที่ไม่ดีเนี่ย คิดร้ายกับผมคิดร้ายกับเราเนี่ย มาได้กลิ่นไฟแล้วมาตามกลิ่นไฟเนี่ยอาจจะเจอ จะเอกกับเราดังนั้นแล้ว ผมจะยังไม่ก่อไฟดีกว่านะครับพี่ๆเนาะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวขอพักกล้องแล้วก็ดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนนะครับแต่ถ้าระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ผมเนี่ยจะถ่ายให้ทุกๆคนเนี่ยได้ดูกันนะครับพี่ๆเนาะ ขอพักกล้องก่อนนะครับ ทุกคนได้ยินปะ ทุกคนได้ยินไหม มีคนเรียก อะไรของมึงวะเนี่ย ร้องดังมาฝั่งนู้นนะครับพี่พี่ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะทุกคน เสียงเงียบไปเลย เสียงหายไปแล้วนะครับ ตกใจ ไม่รู้ว่ามันเรียกเรานะ ทุกคนครับเดี๋ยว อยู่แบบเงียบๆกันไปก่อนนะครับ พี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ใกล้ที่จะมืดลงแล้วนะครับพี่พี่ท้องฟ้าเนี่ยโพลเพลสลัวสลัวนะครับ แต่ว่าใต้ร่มไม้เนี่ยมืดลงแล้วนะทุกคน ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับนี่ ท้องฟ้าเนี่ยยังโพลเพลอยู่นะ นี่นะครับ ข้างนอกนะทุกคนนี่ อ่าเห็นไหม โพลเพลสลัวสลัวนะแต่ว่าใต้ร่มไม้เนี่ย ไม่เห็นแล้วนะครับโดยเฉพาะตรงที่ทึบๆมันมืดนั้นทุกคน ไม่เห็นแล้วเนาะ ก็อยู่มาตลอดทั้งวันเนี่ยผมได้ยินเสียงคล้ายๆมีคนเนี่ยเรียกตะโกนหากันหลายครั้งเลย แต่ว่าผมจับเสียงได้แค่ครั้งเดียวนะครับพี่ๆ แล้วก็ ตอนที่ผมพักผ่อนเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมี ใครก็ไม่รู้เดินในบริเวณแถวๆนี้ดังกลุกกลักกลัวไม่รู้ว่าสัตว์ป่าหรือเปล่านะครับทุกคน เดินกลุกกลักกลุกกลานะทุกคนเดี๋ยวว่าพยายามที่หาแล้วแต่ว่าไม่เจอตัวผมก็เลยไม่ถ่ายเดี๋ยวทุกคนคิดว่า อ่าไม่เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อผมอีกนะทุกคนผมก็เลยไม่ถ่ายดีกว่านะทุกคนเนาะ อ่ะก็คิดว่าเดี๋ยว รอให้มืดสนิทเลยเดี๋ยวผมจะคิดว่าขอตัวเข้านอนแล้วดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะมืดลงแล้วท้องฟ้ายังสลัวนะทุกคน อ๋อในค่ำคืนนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้ามีเหตุการณ์ที่ร้ายๆน่ากลัวเนี่ยผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วผมมานอนห้างตรงนี้มักจะได้ยินเสียงแปลกๆหรือไม่ก็ได้ยิน อะไรก็ไม่รู้นะ มากเยอะมาก เรียกว่าห้างตรงนี้เวลาคนอื่นมานอนเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนผมได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าผมมานอนเนี่ยผมได้ยินเสียงนะครับอ่ะ อ่ะแล้วก็เอาเถอะนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่บนห้างเนี่ยเราจะไม่จำเป็นที่ต้อง ต้องเกรงกลัวหรือไม่ก็ต้อง เอ่อต้องยำเกรงอะไรทั้งนั้นนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่บนห้างผมคิดว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะทุกคน ถ้ามันขึ้นมาได้เนี่ยมันก็คิดว่าน่าจะเป็นคนนะทุกคนนอกจากว่าสัตว์ป่าที่เป็นต้นไม้ได้อย่างเช่นพวกอีเห็นพวกนี้นะครับทุกคนเพราะได้อีเห็นพวกนี้เนี่ย อาจจะเป็นต้นไม้ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เสียงเนี่ย มันมีได้มันร้องได้ในหลายๆรูปแบบเลยไม่ว่าจะร้องหุร้องไห้หรือไม่ก็เสียงคนแก่หรือว่าเสียงคนพวกนี้มันทำมันล้อเลียนได้หมดเลยนะทุกคน ดังนั้นแล้วนอกจากสัตว์ป่าแล้ว อย่างอื่นก็คงน่าจะไม่น่ากลัว นะครับแต่ถ้าเป็นคนก็ขึ้นมาบนห้างเนี่ยก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ถ้ามีอาวุธปืนหรือไม่ก็มีอาวุธอ่า ต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องต้องระมัดระวังตัวให้สูงเลยนะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมคิดว่าจะ ขอพักอีกสักครู่นึงแล้วก็ค่อย เจอกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ พี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ มืดสนิทแล้วนะครับไม่ว่าใต้ร่มไม้ท้องฟ้าพรุ่งนี้นะครับพี่พี่ ผมคิดว่าผมจะขอตัวเข้านอนแล้วดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเปิดไฟทิ้งแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเป้าให้กับสัตว์ คน ผี หรือไม่ก็ อื่นๆพรุ่งนี้นะครับพี่ๆดังนั้นแล้วผมจะขอตัวเข้านอนแล้วก็ปิดไฟเลยดีกว่า ในค่ำคืนนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมจะถ่ายให้ที่ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้ากันเลยดีกว่านะพี่ๆอ่ะก็ ขอตัวเข้านอนแล้วดีกว่านะครับพี่ๆครับ ปิดไฟนอนดีกว่า ทุกคนครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าครับ ผมได้ยินเสียงคล้ายๆมีคนวิ่งผ่านใต้อ่างอะ ทุกคนได้ยินไหมครับ คนได้ยินไหม มีคนวิ่งผ่านใต้ห้างนะครับ ได้ยินไหมทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม เฮ้ยใครวะ ทุกคนเห็นตัวปะ ใครวะ เมื่อกี้ผมเจอตัวอยู่นะทุกคน เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงตุ้งปะ ดังมาฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจับเสียงได้หรือเปล่า ดังตุ้งเลย เงียบไปเลยหายไปแล้ว ทำไมไม่มาวิ่งอีกวะ เงียบหายไปเลย ตามต่อดีกว่า ไม่รู้ว่าเป็นใครนะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ผมเจอใครก็ไม่รู้เดินผ่านเนี่ยปั๊บ ผมใครก็ไม่รู้ ต่อดีกว่า ทุกคนได้ยินเสียงไหม ตอนนี้ฝนก็ตก เสียงประหลาดประหลาดแปลกๆก็ได้ยินนะครับ มันยังไม่รีบ มันยังไม่เลิกรบกวนผมเลย ยังไม่เลิกรบกวนผมเลยนะครับ ตอนนี้ฝนเนี่ยตกลงมา ทุกคนได้ยินเสียงเม็ดฝนกระทบกับ หลังคา ห้างไหมครับ ไม่นำซ้ำเราได้ยินเสียงคล้ายๆ มีคนวิ่งผ่านนะ ได้ยินไหมพี่ๆ ได้ยินไหมครับ ก่อนหน้านี้ผมเนี่ยส่งไปรอบหนึ่งแล้วนะ ประมาณรอบนี้ผมจะไม่ส่งแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมเจอตัวเหมือนคล้ายๆคนนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่คน เพราะถ้าเป็นคนเนี่ย มันไม่วิ่งตลอดทั้งคืนนะครับ ไม่นำซ้ำตอนนี้ฝนก็ตก มันก็ยังจะวิ่งอีกนะครับ ผมคิดว่าคงจะไม่ใช่คนนะ ได้ยินไหม มันวิ่งแล้วมันก็ร้อง ฝนตกหนักมากๆเลยตอนนี้ ได้ยินไหม ฝนตกหนักมากๆ เช้าวันใหม่วันนี้เป็นเช้าวันใหม่อีกวันที่ผมเนี่ยได้ตื่นพร้อมกับบรรยากาศที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับ เนื่องจากว่าท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มเหมือนฝนเนี่ยจะตกลงมานะครับพี่ๆ ถือว่าก็ ยังไม่ตกนะครับพี่ๆ แต่ก็สามารถที่ยังออกจากป่าได้นะครับพี่ๆ แต่ถ้าฝนตกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกจากป่าไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะ ก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับ เป็นเช้าวันใหม่ที่ผมตื่นขึ้นมามึนหัวมากๆเลย เนื่องจากว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับพี่ๆทำให้ผมเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาสอดส่องลงไปนะครับพี่ๆเนาะ ทุกคนก็ได้ดูกันแล้วนะครับ ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน ผมเองก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายมากนะครับ ให้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเล่าเรื่องให้ทุกคนเนี่ย คิดแล้วก็วิเคราะห์กันเอาเองนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมคิดว่าจะ ลงไปเก็บภาพบรรยากาศใต้ห้าง แล้วก็หลังจากนั้นก็ อาจจะ ขึ้นมาเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็ออกจากบ้านแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามคลิปวิดีโอนี้ขอฝากไว้ในอ้อมกอดของ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าคนที่ชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนาะ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายพบกันใหม่นะครับ